สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในวงการมอเตอร์สปอร์ตกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของมาโกเบเซคีหลังจบศึกที่ Mugello อิตาลีครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ กับสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์หลังแข่ง
ใช่ครับ คือเบเซคีเนี่ยจบที่ ห้า นะ สตาร์ทจาก grid สิบ เลย
อืม ถือเป็นผลงานดีสุดของกลุ่มที่ไม่ใช่ดูคาติเลยนะคะวันนั้น
นั่นน่ะสิครับ แล้วเขาก็พูดเองเลยนะว่าดูคาติสมบูรณ์แบบ ส่วนพวกเรายังมองหาความสมบูรณ์แบบอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเขารู้สึกยังไงกันแน่
ได้เลยค่ะ
มาเริ่มที่ผลงานในสนามก่อนเลย อันดับ ห้า เนี่ย ถ้ามองเผินๆก็ไม่แย่นะครับ แต่พอฟังที่เขาพูด ผมก็ประมาณนี้แหละ วันนี้ถือว่าเป็น race ที่ดีในแง่ของฟอร์ม แต่ก็มีต่อว่าผมมีหลายอย่างแต่ยังน้อยกว่า สี่ คนข้างหน้า โดยเฉพาะใน หกเจ็ด รอบสุดท้าย มันเหมือน เอ่อ พอใจแต่ก็ยังไม่สุด
ใช่ค่ะ มันเป็นการประเมินตามจริงที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือเขายอมรับว่าตัวเองทำได้ดีระดับหนึ่งละแต่ก็รู้ตัวว่ายังมีช่องว่าง โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเรสเนี่ยสู้กลุ่มนำไม่ได้จริง
จุดนี้สะท้อนว่าเขาก็ไม่ได้หลงระเริงกับตำแหน่งดีที่สุดของรถค่ายอื่นใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ เขามองไปที่การพัฒนามากกว่าว่าต้องทำยังไงถึงจะไปสู้สี่คนข้างหน้าได้จริง
มีจังหวะหนึ่งที่น่าสนใจตอนที่มอร์บิเดลลี่โดนลงโทษ long lap อะครับ ตอนนั้นก็น่าจะมีโอกาสไล่ดิกจานอันโตนิโอนะ
ๆ มีโอกาส แต่เขาก็บอกว่าทำไม่ได้
ใช่เขาบอกว่ายางหน้ามีปัญหาแล้วดิกเจียเร็วมาก เรื่องยางนี่ดูจะเป็นประเด็นของเอพริเลียหรือเปล่าครับ
มีส่วนมากเลยค่ะ การจัดการยางโดยเฉพาะยางหน้าเนี่ยสำคัญมากที่มูเจโล การที่เขาบอกว่ากดดันดิกเจียไม่ได้ทั้งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันก็ชี้ว่าพอถึงจุดหนึ่งรถอาจจะรีดประสิทธิภาพยางไม่ได้เท่า หรือการจัดการของตัวนักแข่งเองก็ยังสู้ไม่ได้
แล้วถ้าสมมติว่าได้ออกสตาร์ทจากแถวหน้าล่ะครับ จะช่วยให้ลุ้นโพเดียมได้ไหม
อืม อันนี้เขาก็ตอบชัดนะคะ
ใช่ เขาบอก ผมไม่คิดแบบนั้นนะ เพราะตลอดทั้ง race มาร์ค อเล็กซ์ แล้วก็เปโก้ก็อยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว แถมยังยกตัวอย่างดิกเจียที่สตาร์ทข้างหน้า พอเขาไล่ทันก็หนีไปได้อีก
นั่นแหละค่ะ มันยิ่งตอกย้ำว่าแค่ตำแหน่งสตาร์ทดีๆ มันอาจจะไม่พอ ถ้าความเร็วพื้นฐานหรือเอ่อการยืนระยะของรถมันยังสู้ไม่ได้จริง
คือสู้กันที่ pace ล้วนๆเลยว่างั้นเถอะ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะกับ top top ที่เขาคงเส้นคงวากว่าในวันนั้น
ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากคือการเปรียบเทียบ Aprilia กับ Ducati แบบตรงๆเลย เขาบอกว่า Aprilia เนี่ยแข็งแรงด้านหน้าแต่ยังขาดเสถียรภาพโดยรวม
ค่ะ แล้วก็เสริมด้วยว่าโดยเฉพาะกับในสนามที่ต้องใช้ความเร็วโค้งสูงๆ ต่อเนื่องแบบมูเจโล
แถมยังบอกอีกว่าลำบากกับยางใหม่มากกว่ายางใช้แล้ว อันนี้ดูเป็นปัญหาเชิงเทคนิคที่ เอ่อ ค่อนข้างใหญ่เลยนะ
ใช่เลยค่ะ การขาดเสถียรภาพโดยรวมอาจจะมาจากแชสซีหรือ Aerodynamics ที่ยังไม่ลงตัวเท่าคู่แข่ง ส่วนเรื่องยางใหม่เนี่ย ก็น่าคิดว่ารถอาจจะยังถ่ายทอดกำลัง หรือว่าสร้างแรงกดได้ไม่ดีพอ ที่จะใช้ประโยชน์จาก grip สูงสุดของยางใหม่ได้เต็มที่
ต่างจากดูคาติที่เหมือนจะกดเวลาได้ตั้งแต่รอบแรก ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ การที่เขายอมรับว่าดูคาตี้สมบูรณ์แบบนี่คือแบบว่า ยอมรับความท้าทายที่ใหญ่มากจริง ๆ นะคะ
แต่ถึงผลงานจะยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ บรรยากาศที่มูเจโลก็ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับ เขาชมแฟนๆใหญ่เลย
อ๋อใช่ค่ะ เขาบอกว่าปีนี้เสียงเชียร์จากแฟน ๆ สุดยอดจริง ๆ เป็นกำลังใจสำคัญมาก
มีคำขำด้วยนะ ที่โดนตะโกนแซว ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ อะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ อันนั้นก็เป็นสีสันไป บรรยากาศในสนามเหย้ามันก็จะมีอะไรแบบนี้ละค่ะ ช่วยให้นักแข่งรู้สึกดีขึ้นได้เยอะ
เขายังพูดถึงเพื่อนร่วมชาติอย่างเป็กโก้ด้วยนะครับ ชมว่าแข็งแกร่งมาก
ค่ะ แล้วก็มองไปข้างหน้าต่อเลยที่สนามแอสเซน
สนามโปรดเขาเลยนี่นา ปีที่แล้วก็ชนะสปรินต์
การมีความทรงจำดีๆ กับสนามถัดไปนี่เป็นเรื่องดีทางจิตวิทยามากๆเลย หลังจากที่มูเจโลเขาเริ่มรู้สึกว่าฟอร์มกลับมาบ้างแล้ว การไปสนามที่คุ้นเคยอาจจะเป็นจุดต่อยอดที่ดีก็ได้
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ตอนท้ายมีมุกตลกนิดหน่อย บอกอยากให้วิศวกรทำรถลายธงชาติอิตาลีทุกสนามเลยได้ไหม
อันนั้นคงเป็นความฝันของนักแข่งอิตาลีหลายคนนะคะ
แต่พอโดนถามเรื่องมีคนโห่ใส่มาร์คมาเกส อันนี้เขาเลือกที่จะขอไม่แสดงความเห็น
อืม ก็เป็นการวางตัวที่ดีค่ะ เลี่ยงประเด็นดราม่าไปโฟกัสเรื่องตัวเองดีกว่า
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาเหมือนว่าเบสเซคีตอนนี้ก็เอ่อเริ่มจับทางเอพริเลียได้ดีขึ้น แม้จะรู้ตัวว่ายังตามดูคาติอยู่เยอะ
ค่ะ หัวใจสำคัญคือเขารู้สถานการณ์จริง ยอมรับช่องว่าง แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำงานหนักกันต่อไป ทิศทางมันดูดีขึ้นนะนะคะ แต่ก็ต้องรอดูผลงานในสนามว่าจะลดช่องว่างได้จริงๆไหม
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกแล้วกันนะครับ แม้จะยังต้องลุ้นกันต่อ
ใช่ค่ะ
คำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือ ฟอร์มที่เริ่มมาดีจากมูเจโลเนี่ย จะส่งให้เขาไปถึงโพเดียมที่แอสเซนสนามที่เขาชอบได้หรือเปล่า อันนี้น่าติดตามจริง ๆ ครับ
ต้องรอลุ้นกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ